สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอสำหรับค่ายบริการวิชาการ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือข้อสอบ O-NET ค่ะ ข้อสอบ O-NET ชุดนี้คือข้อสอบของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิชาภาษาไทยมีข้อสอบปรนัยทั้งหมด สามสิบสอง ข้อ และข้อสอบอัตนัยอีก สอง ข้อค่ะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ จงอ่านโฆษณาต่อไปนี้และตอบคำถามข้อ สิบเจ็ด อมยิ้มปุ๊บปั๊บ อมปุ๊บ ลิ้นเปลี่ยนสีปั๊บ สีติดทนนาน สนุกไม่ซ้ำแบบ ไม่อยากตกยุคต้องห้ามพลาด อมยิ้มสุดฮิตติดใจทุกคน แท่งเดียวอมได้นานทั้งวัน หลากรสชาติ ส้มองุ่นแตงโมโคลามะนาว ราคาเบาๆแค่ ห้า บาท สิบเจ็ด จากข้อความโฆษณา อมยิ้มปุ๊บปั๊บ ข้อใดเชื่อถือได้ หนึ่ง มีรสชาติให้เลือกมากมาย สอง เป็นอมยิ้มที่ทุกคนชื่นชอบ สาม สามารถอมได้ยาวนานตลอดวัน สี่ เป็นอมยิ้มที่เหมาะสำหรับคนทันสมัย ตอบข้อหนึ่งค่ะ มีรสชาติให้เลือกมากมาย เพราะข้ออื่นๆเป็นการโฆษณาเกินจริงค่ะ โดยข้อสองบอกว่าทุกคนชื่นชอบ แต่อาจจะมีบางคนที่ไม่ชื่นชอบก็ได้ ข้อสาม สามารถอมได้ยาวนานตลอดวัน อมยิ้มอาจจะละลายได้ค่ะ ข้อสี่ เป็นอมยิ้มที่เหมาะสำหรับคนทันสมัย ซึ่งใครๆก็อมได้ค่ะ